สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้นะครับผมจะมาทำนายฝน นะครับ ฝนปี 2569 นะครับว่า จะเป็นยังไงจะมากหรือน้อยนะครับ การทำนายฝนนะครับดูได้จากต้นไม้นะครับหลายๆชนิดนะครับ ปีนี้นะครับผมทำนายจากต้นประดู่ นะครับ ต้นประดู่นี้นะครับออกดอกเมื่อ ประมาณวันที่5หรือ6ประมาณนี้นะครับกุมภาพันธ์ 2569นะครับ ซึ่งปกติแล้วต้นประดู่นี้ จะออกดอก เดือนเมษาถึงเดือนพฤษภาประมาณ2เดือนนี้นะครับ แต่นี่นะครับ ออกเร็วมาก นะครับ ออกต้นเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ ซึ่งมีความผิดปกติอย่างมากเลยนะครับ ต้นประดู่นะครับ ตัวเขาเองสัมผัสได้ นะครับว่าฝน จะมามากหรือว่าจะมาน้อย นะครับ เขาถึงออกดอกนะครับออกดอกเพื่อต้อนรับฝน นะครับ องค์ความรู้นี้นะครับผมได้รับมาจากคุณพ่อ คุณพ่อ ก็ได้รับองค์ความรู้มาจากคุณปู่ คุณปู่ ก็ได้รับมาจากคุณพ่อของคุณปู่อีกทีหนึ่ง นะครับองค์ความรู้การทำนายฝนจากต้นไม้นะครับ หรือว่าการทำนายฝนจากต้นประดู่ นะครับ ปีนี้นะครับ2569ทำนายว่าฝนจะมาก และจะมาเร็ว นะครับคำว่ามาเร็วหมายถึงว่า ปกติเนี่ยฝน จะเริ่มเดือนพฤษภาใช่ไหมครับ ปีนี้ฝนน่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษา นะครับ หรืออาจจะปลายปลายเดือนมีนา นะครับสาเหตุที่ผมคิดว่าฝนน่าจะมาเร็วเพราะว่า ต้นประดู่เขาออกดอกเร็วนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ต้นประดู่เขาออกดอกเร็วผิดปกตินะครับ ซึ่งตามธรรมชาติของเขาแล้วนะครับเขาจะออก เมษาถึงพฤษภา2เดือนนี้นะครับ บางปีก็จะออกปลายเมษา นะครับบางปีก็จะออกกลางเมษานะครับ ไม่เคยมีปีไหนที่เขาจะออก ต้นเดือนกุมภาพันธ์ นะครับ นั่นแสดงว่า ปีนี้ฝนจะมาเร็ว นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าต้นไม้นี่เขาสัมผัส เขามีเซนส์พิเศษเขาสัมผัสฝนได้นะครับ ไอเราไม่รู้หรอกแต่เขารู้นะครับ อย่างคุณพ่อผมนะครับ คุณพ่อมีอาชีพทำนาเป็นหลัก นะครับทำไร่แล้วก็ทำนานะครับ คนที่ทำไร่ทำนาเขาก็จะสังเกต ธรรมชาตินะครับสังเกต ว่าปีไหนฝนน่าจะมากปีไหนฝนน่าจะน้อยนะครับก็จะ สังเกตต้นมะม่วงนะครับสังเกตดอกมะม่วง สังเกตต้นประดู่นะครับต้นหางนกยุงนะครับ การออกดอกนะครับก็มีออกดอกเร็ว นะครับ ออกดอกปกติแล้วก็ออกดอกช้านะครับ ออกดอกเร็วก็คืออย่างปีนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์ออกแล้ว ออกดอกปกติก็คือเดือน ปลายเดือนเมษาต่อพฤษภา นี่คือปกติของเขานะครับ ส่วนออกดอกช้าก็คือเขาออก เริ่มออกเดือนพฤษภาไปแล้วนะครับ ปลายเดือนพฤษภาหรือหลังพฤษภานั้นออกดอกช้านะครับ ซึ่งก็ทำนายฝนได้ดังนี้นะครับ ออกดอกเร็ว ฝนจะมาเร็ว ออกดอกปกติฝนก็มาปกติ ออกดอกช้าฝนก็จะมาช้า นะครับ แล้วมีอย่างนี้อีกนะครับท่านผู้ชม ออกดอก น้อย นะครับ ออกดอกปานกลาง นะครับแล้วก็ออกดอกมาก แล้วมีอีกท่านผู้ชม ออกดอกมากที่สุด ต้นประดู่ถ้าปีไหนออกดอกน้อย แสดงว่าปีนั้นฝนก็จะน้อย นะครับถ้าออกดอกปานกลางฝนก็จะปานกลาง นะครับออกดอกปกตินะครับถ้าออกดอกมากปีนั้นฝนก็จะมาก นะครับ ถ้า ออกดอกมากที่สุด อันนั้นฝนมากแน่นอน มากที่สุดหมายถึงท่านผู้ชมดู ทุกกิ่ง จะเต็มไปด้วยดอกช่อดอกดอกนี้จะเต็มต้นเหลืองอลาม ไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับใบเลยดอกเต็มเลยอย่างนั้นฝนเยอะแน่นอน นะครับน้ำนี่ เขื่อนแตกแน่นอนถ้าแบบนั้นนะครับทุกกิ่ง นะครับเต็มไปด้วยดอกนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะ 100% นะครับก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับท่านผู้ชมชมแล้วก็ อย่าไปวิตกอย่าไปหวั่นไหวนะครับว่ามันจะมากเกินจริงนะครับ คำว่ามากนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมากทุกพื้นที่ นะครับ เหมือนว่าโดยรวมนะครับโดยรวมทำนายโดยรวมว่า ฝนมากน้ำมากนะครับ การทำนายนี้มีความแม่นยำพอสมควร นะครับผมเรียกว่าแม่นยำพอสมควร ผมไม่ได้บอกว่าแม่นยำ 100% นะครับ บอกว่าแม่นยำพอสมควรเลยนะครับ คนที่ทำไร่ทำนานะครับเขาก็จะสังเกต แล้วก็บอกต่อให้ลูกให้หลานฟังนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีอาชีพทำไร่ทำนาก็จะ ไม่ค่อยได้สนใจนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับก็เป็นคุณพ่อก็เป็นชาวไร่ชาวนาก็เห็นคุณพ่อกับคุณแม่นี่คุยกันประจำเลย เห็นต้นมะม่วงต้นนี้โอ้โหปีนี้ดอกเยอะมากเลยนะ ฝนจะต้องเยอะเนี่ยท่านผู้ชม คุณพ่อผมกับคุณแม่ก็จะคุยกันลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นจริงดังนั้นนะครับ ปีไหนที่ต้นมะม่วงที่นาของผมออกดอกเยอะๆนะครับปีนั้นฝนเยอะมาก นะครับ ปีไหนออกดอกน้อยก็จริงๆนะครับแล้ง นี่มันจริงๆนะต้นไม้นี่มันสามารถทำนายฝนได้เลยนะ ต้นไม้นี่มันมหัศจรรย์มากเลยนะครับเพราะว่ามันสัมผัสฝนได้นะครับ มันรู้ล่วงหน้านะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเซนส์อะไรมันรู้ได้เลยนะครับ คนเราก็ต้องสังเกตต้นไม้นะครับว่าต้นไม้มีความผิดปกติยังไงนะครับ เหมือนเราสังเกตมดขนไข่อันนี้ท่านผู้ชมคิดว่าจริงไหม อย่างมดขนไข่เนี่ยมันขนไปเพื่ออะไรมันขนทำไมนะครับ ทางวิทยาศาสตร์ยังยอมรับเลยนะครับนั่นหมายถึงว่า ฝนอาจจะมาเยอะนะครับฝนอาจจะท่วม พื้นที่ลุ่ม มันก็จะต้องขนไข่ขึ้นที่สูง นะครับ นั่นคือพฤติกรรมของมดนะครับซึ่งมันมีเซนส์มันมี ญาณวิเศษญาณพิเศษนะครับใช้ว่าญาณพิเศษชนิดหนึ่งนะ มันสามารถรับรู้ได้นะครับว่าฝนก่อตัวฝนจะมานะครับ ต้นไม้นี่ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นมันรู้ได้ยังไงอันนั้นเราเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ทีหลังนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับผมแนะนำท่านผู้ชมนะครับสังเกตได้เลยนะครับ ต้นไม้นะครับ ปีใดนะที่มีดอกมากผิดปกติแสดงว่าฝนมากนะครับ ปีไหน ปานกลางก็ฝนปานกลางปีไหนน้อยก็ฝนน้อย ถ้าต้นไหนมาเร็ว แสดงว่าฝนก็ต้องมาเร็วด้วย นะครับให้ท่านผู้ชม จำองค์ความรู้ตรงนี้ไว้นะครับ รับรองว่า แม่นยำนะครับ ท่านผู้ชมจดใส่กระดาษไว้เลยนะครับแชร์คลิปนี้ไว้ดูเลยนะครับ ปี 2569 ฝนเยอะแน่นอน นะครับ อาจจะมีท่วมในที่ลุ่มนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าทุกที่นะครับนี่ผมประเมินสถานการณ์โดยรวมนะครับ พื้นที่มันแห้งแล้งก็อาจจะมีอยู่นะครับ แต่โดยรวมแล้วในประเทศไทยปีนี้ถือว่า ฝนจะเยอะนะครับปี 2569 โดยอาศัยองค์ความรู้คนโบราณนะครับจากคุณพ่อผมเองนะครับ สังเกตจากต้นไม้นะครับที่ออกดอกผิดปกติอันนี้เร็วผิดปกตินะครับ ประดู่นี้จะออกดอกประมาณปลายเดือนเมษา นะครับ ปลายเดือนเมษาหรือกลางเดือนเมษาถึงพฤษภานะครับ นี่เขามาออกเดือนกุมภาพันธ์นะครับ จึงทำนายได้ 100% เลยนะครับ ว่าปีนี้ฝนจะเยอะ นะครับ ก็เอาองค์ความรู้โบราณนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมลองแชร์คลิปนี้ไว้ดูเลยนะครับ ว่า จะมีความแม่นยำ กี่เปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามีการคลาดเคลื่อนยังไงก็ อย่าตำหนิกันนะครับ ผมก็พูดไปตามเนื้อผ้านะครับ พูดตามผู้หลักผู้ใหญ่ พูดตามผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ พูดตามคุณพ่อผมนะครับ ว่าลักษณะอย่างนี้ฝนมันจะมาเยอะแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวนำคลิปดีๆมีสาระมาฝากท่านผู้ชม คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ